งวดประจำวันที่ 1 ตุลา 67 เด้อจ้า เบิ่งเอาเด้อ 1 ตุลา 67 มื้ออื่นเด้อจ้า มื้ออื่น 612 ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านเด้อจ้า โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเด้อ